นายวสันต์มีวงศ์โฆษกกรุงเทพมหานครระบุขณะนี้มีผู้ประสบภัยในศูนย์พักพิงของกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่ คน โดยกรุงเทพมหานครจะเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยซึ่งพักพิงภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครไปยังศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยในศูนย์เยาวชนในสังกัดของกรุงเทพมหานครและที่ค่ายลูกเสือกรุงธนบุรีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อทำความสะอาดโรงเรียนและให้พร้อมที่จะเปิดเทอมกลุ่มแรกในวันที่ หก ธันวาคมนี้ ในส่วนของพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมสูงเช่นดอนเมือง สายไหม หลักสี่ ทวีวัฒนา หนองแขม บางแค และบางบอน จะเปิดเทอมเป็นกลุ่มที่สองในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ขยายเวลาการยกเว้นค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า หรือทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ตอนบางปะอินบางพลี ออกไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาน้ำท่วม จากที่ก่อนหน้านี้กรมทางหลวงได้ยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม และได้สิ้นสุดในเวลาเที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นางอัดกาศรีบุญเรืองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ กล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการ บี โอ ไอ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ บี โอ ไอ จะเสนอยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพิ่มเติม จากที่คณะกรรมการ บี โอ ไอ เห็นชอบไปก่อนหน้านี้ ในเรื่องของการลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบและชิ้นส่วน เพื่อนำมาผลิตสินค้า โดยการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีน้ำท่วมให้เหมือนกันหมด แปด ปี เป็นการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนอกจากนี้กระทรวงการคลังยังให้ธนาคารออมสินปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่นิคมอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการ รวมทั้งการตั้งคณะกรรมการทำงานดูแลบริหารจัดการน้ำแบบเป็นระบบ เชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้ กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่า การส่งออกขยายตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นอัตราการขยายตัวที่ต่ำสุดในรอบ สอง ปี นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากเหตุผลที่โรงงานผลิตสินค้าส่งออกสำคัญถูกน้ำท่วมจนต้องหยุดการผลิตชั่วคราว ส่วนการนำเข้าเดือนตุลาคมขยายตัวที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ไทยขาดดุลการค้า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่กระทรวงพาณิชย์ยังคงยืนยันเป้าหมายการส่งออกในปีนี้ไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิม